ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันประจำวันที่1นะครับกันยายนไปจนถึงวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2566 นะคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับนะเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายนะครับนะว่าสิ่งไหนดีทำไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับนะชาวราศีนะครับเมถุนนะดาวประจำตัวเหมือนเดิมนะฮะช่วงของวันที่1จนถึงวันที่15ตัวเองยังคงอยู่ในราศีสิงห์นะครับเราจะเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรื่องของสหชะสหชะก็แปลว่าสังคมคนหมู่มากเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันนะครับนะก็ต้องบอกว่าดาวพระพุธของเราเองนะครับได้ตำแหน่งดีเด่นมากนะฮะได้ทั้งมหาจักรได้ทั้งราชาโชคได้ทั้งอุจจาวิราชนะเอาเป็นว่าดีนะและยังพ่วงท้ายด้วยคำว่าอุดมสมบูรณ์ก็แสดงว่าอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของ connection การติดต่อการเข้าหามีปฏิสัมพันธ์อะไรยังไงว่ากันไปนะแต่ว่ามันจะเกิดเหตุอะไรยังไงอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมเราเนี่ยมีดาวอะไรให้คุณให้โทษอะไรยังไงก็จะเป็นการบอกเฉพาะของตัวคุณคนเดียวนะแต่ณตอนนี้ปัจจุบันนี้ดาวจรตอนนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ให้คุณกับชาวราศีเมถุนในเรื่องของการติดต่อการเข้าหาสามารถประสบผลสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมเดี๋ยวเราเอาไพ่มาช่วยเสริมเลยว่าทำยังไงให้ปังปูริเยแบบดังเป็นพลุแตกไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะได้ไพ่ อะไรเอ่ยนะครับ <laughs> นะครับได้ไพ่นะครับนี่เลยนะพระกฤษณะนะครับก็คือเป็นไพ่ที่บ่งบอกนะครับถึงความสนิทสนมนะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการใส่ใจนะครับดูแลห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับนั่นก็หมายความว่าเวลาเราจะเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับใครนะครับเวลาเราไปเจอใครหรือจะอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะครับนะเราที่จะต้องมีความจริงใจนะครับเข้าหาคนก็ต้องแบบว่าไม่มีเล่นแร่แปรธาตุนะจะได้ในลักษณะของความสนิทสนมนะครับจะทำธุรกิจจะเจรจาหรืออะไรก็แล้วแต่เข้าหาคนที่เรารู้สึกว่าเราสนิทสนมกับเขาก่อนนะครับคุยภาษาเดียวกันก่อนนะก่อนที่จะไปหาคนอื่นนะให้หาเพื่อนฝูงหรือคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับหรือจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ให้ร่วมมือนะครับกับคนที่เรารู้สึกว่าเราสนิทนะครับชิดเชื้อจะดีถือว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ตอบโจทย์นะครับตัวเราเองเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ในภพสหชะไพ่นี้หมายถึงความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมด้วยนะก็ยินดีด้วยนะครับถือว่าดีนะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูกันในเรื่องของการเงินนะครับนะการเงินก็ต้องบอกว่านะครับในช่วงของนะครับเดือนนี้นะครับมีดาวที่นะครับไปอยู่ด้วยตลอดเลยนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะดาวพระศุกร์เนี่ยจะอยู่ในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่15เนี่ยยังคงอยู่ในราศีกรกฎนะครับแน่นอนครับนะครับดาวนะฮะที่ไปอยู่ก็คือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาการลงทุนการเสี่ยงโชคไปอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าดวงเศรษฐีหรือดวงธนโยกโยกแห่งความร่ำรวยนะปุตตะก็แปลว่างอกเงยกระดุมพระก็แปลว่าเงินทองนะก็แสดงว่าปุตตะเป็นกระดุมพระส่งผลให้ชาวราศีเมถุนประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินการทองอย่างดีเยี่ยมนะเอาละถึงแม้ดาวจะติดตียางพิษสุนัขนะครับทั้งเดือนเลยนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของอาจจะมีการขัดแย้งกันบ้างนะครับในเรื่องของผลประโยชน์นะอันนี้ก็เอากันให้ลงตัวแล้วกันเวลาคุยอะไรยังไงกันแต่ที่แน่ๆนะครับนะปุตตะไปกระดุมพระคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองลูกค้าบุตรหลานผู้ใต้บังคับบัญชาสามารถผลักดันช่วยเหลือให้ได้เงินได้ทองหมดเลยนะโอ้โหนี่ดีมากเลยนะครับในกรณีที่เป็นทักษะที่ดี <laughs> แต่ถ้าเป็นการกินีนะครับระวังเงินเสียหายนิดนึงนะครับเพราะดาวพระศุกร์อีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนวินาศนะวินาศแปลว่าหมดตัวนั่นแหละนะหรือแปลว่าขาดทุนขาดทุนไปอยู่ไหนอยู่เรือนการเงินเราเนี่ยแหละก็ให้เรามาระวังนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงให้ปังปุริเยเลยนะครับนะได้ไพ่นะครับ โอ้โหนี่ก็เป็นไพ่ที่ตอบโจทย์อีกแล้วนะไพ่พระแม่ธรณีหรือพระแม่โพธิ์ศพเราเนี่ยนะครับนะเป็นเทพเจ้าแห่งแผ่นดินนะนั่นก็หมายความว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ที่คุณทำนะครับจะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมในช่วงของนะครับเดือนนี้นะครับคุณทำอะไรคุณจะได้สิ่งนั้นนะครับเขาเรียกเป็นอะไรอ่ะปลูกมะพร้าวได้มะพร้าวปลูกมะม่วงได้มะม่วงปลูกทุเรียนได้ทุเรียนนี่เลยคือตรงนี้เลยนะเขาเรียกเป็นแม่โพธิ์ศพหรือพระแม่แผ่นดินเราเนี่ยนะครับก็ถือว่าพระแม่ธรณีเราก็ได้นะฮะถือว่าให้คุณนะครับนะในทางกลับกัน นะครับนะเงินทองที่จะเสียหายก็เหมือนกันนะครับนะเกิดจากนะที่เราเคยไปก่อหนี้ก่อสินหรือเราไปทำอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับนะผลที่เราเคยทำก็จะกลับมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาทำอะไรก็แก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับคุณมีเหตุอะไรที่เป็นปัจจัยแห่งการเสียเงินเสียทองนะครับก็ไปทำการปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับแล้วอะไรที่เป็นเหตุผลที่ทำให้คุณร่ำรวยนะครับทำให้คุณประสบผลสำเร็จนะครับคุณก็ลองเอาปากกาจดไว้นะว่าฉันทำอย่างนี้ฉันประสบผลสำเร็จนะครับเพราะไพ่ใบนี้ก็คล้ายๆกับไพ่นะครับกฎแห่งกรรมนั่นแหละทำอะไรไว้จะได้สิ่งนั้นนะครับก็ถือเป็นไพ่ที่ดีนะครับนะต่อไปนะครับนะต่อไปในเรื่องของความรักล้วนๆเลยนะฮะแน่นอนครับดาวเจ้าเรือนความรักก็คือดาวพฤหัสบดียังคงเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับนะชาวราศีเมถุนนะครับเป็น ราศีที่เนื้อหอมที่สุดนะมีคนแวะเวียนมาขายขนมจีบมากที่สุดนะครับก็อยู่ที่ว่าตัวของคุณเองนะครับมีดาวอะไรตั้งรับถ้ามีดาวที่ดีตั้งรับนะครับก็จะเนื้อหอมแบบปังปุริเยเลยนะมีแต่คนเข้ามาหยิบยื่นโอกาสอะไรต่างๆให้คุณนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนะครับการกินีก็จะยุ่งยุ่งนิดนึงคนที่เข้ามาก็อาจจะมีนัยยะซ่อนเร้นนะครับนะอันนี้ก็เป็นจุดที่จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นกันนิดนึงนะครับนะในเรื่องนะครับนะของความรักนะครับก็ต้องบอกว่า ดาวที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยคือดาวพฤหัสนะครับก็คือดาวปัญญานั่นแหละนะก็เป็นช่วงที่ตัวของเราเองนะครับจะมีคู่ครองนะครับที่ค่อนข้างที่จะมีเหตุผลมีตรรกะที่ดีเวลาเราเจอกันคุยกันหรือตกลงอะไรกันก็สุดแท้แต่ขอให้อยู่ในหลักเกณฑ์ของเหตุและผลนะครับจะให้คุณกับดวงชะตาถือว่าดีงามมากนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูซิว่านะครับไพ่จะเสริมยังไงเพราะว่าดีอยู่แล้วในเรื่องของคู่สัญญาในเรื่องของคู่ครองนะครับประสบความสำเร็จนำเงินนำทองนำอะไรมาให้เพราะไปอยู่ในเรือนลาภะนะได้เงินได้ทองด้วยแต่ทีเนี้ยเราจะทำยังไงให้ประสบผลสำเร็จยิ่งขึ้นนะครับไพ่ใบนี้นะครับเขาเรียกเป็นไพ่หมดเคราะห์หรือไพ่มัสยานะครับนะไพ่หมดเคราะห์ก็หมายความว่านะครับเรื่องของความรักนะก็จะลงตัวและเรื่องอะไรที่เคยติดติดขัดขัดเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่ที่ไม่เข้าใจกันหรืออะไรก็สุดแท้แต่นะครับจะเข้ามาอยู่ในจุดที่พึงพอใจแล้วนะครับเหมือนแบบได้รับบททดสอบสำหรับคนที่เพิ่งคบกันใหม่หรือเพิ่งจีบกันหรืออะไรเงี้ยนะครับนะอาจจะต้องผ่านด่านพ่อตาแม่ยายเพื่อนฝูงคุณได้ทำผ่านหมดแล้วนะคุณสามารถประสบผลสำเร็จหมดแล้วเกี่ยวกับเรื่องของนะครับความรักหรืออะไรประมาณนี้นะครับนะสิ่งที่ทำมาในอดีตนะครับก็จะแสดงผลแล้วนะครับเหมือนกับโทษทุกข์หรือสิ่งอะไรต่างๆที่เคยผ่านเข้ามาหมดแล้วสิ้นแล้วนะไพ่ใบนี้การบ่งบอกตรงนี้นะครับสำหรับคนที่นะครับความรักสวยหรูอยู่แล้วนะครับนะดีงามอยู่แล้วก็จะยิ่งดีๆขึ้นไปอีกนะครับก็ยินดีด้วยนะครับถือว่านะครับไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่วิบากกรรมหรืออะไรก็สุดท้ายแล้วหมดและสิ้นแล้วนะประสบผลสำเร็จอย่างดีแล้วสำหรับชาวราศีเมถุนยินดีด้วยนะครับเอาละต่อไป นะครับเรือนสุดท้ายนะครับก็เรือนของการงานนะเราจะเรียกว่ากัมมะก็ดาวเดียวกันนะครับดาวพฤหัสบดีนะกัมมะไปลาภะ นะครับนะก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่โชคดีนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานโอกาสต่างๆมีคนคอยผลักดันสนับสนุนดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวคอยช่วยเหลือในลักษณะต่างๆเป็นดาวที่ดีที่สุดนะครับในบรรดาดาวศุภเคราะห์ทั้งมวลนะครับดีมากนะเป็นดาวที่อุดมสมบูรณ์คอยส่งเสริมช่วยเหลือและดาวพฤหัสได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยแปลว่าเกณฑ์อุดมสมบูรณ์นะครับก็ยินดีด้วยนะครับมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรื่องของการงานนะครับตัวเราเองใช้ความรู้ความสามารถนะครับทำให้งานออกมาดีนะครับและทำให้มีโชคมีลาภอันนี้ถือว่าดี perfect ทุกอย่างเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะให้ perfect วันนี้ทำยังไงนะครับนะเขาเรียกว่าเจรจาทุกเรื่องเจรจาพูดคุยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เข้าใจกันก็คุยให้เข้าใจกันนะคุณ ต้องการให้องค์กรต้องการให้บริษัทต้องการให้ลูกน้องหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องเจรจาต้องพูดคุยต้องปรึกษาต้องหารือกันนะครับคุณถึงจะประสบผลสำเร็จได้อย่างดีเนี่ยเพราะมือที่ชี้ไปเนี่ยนะครับนะเหมือนเป็นลักษณะของการสั่งการในลักษณะต่างๆนะก็ต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนนะครับก็ประสบผลสำเร็จอย่างดีนะแต่ต้องเจรจาต้องสื่อสารนะอึดอัดเรื่องอะไรก็เข้ามาคุยกันให้เคลียร์ให้จบเลยแล้วการงานคุณจะประสบสำเร็จจะมีโชคมีลาภและทำงานได้ตรงจุดนะอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะก็สรุปเลยนะครับนะก็ตัวเราเองได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ดีเยี่ยมนะครับนะเรื่องของการเงินก็สุดยอดเรื่องของความรักก็ perfect เรื่องของการงานก็ perfect เอาไปเลย1 <laughs> ล้านเปอร์เซ็นต์ นะก็ยินดีด้วยนะครับอันนี้หยอกนะครับอันนี้หยอกก็ถือว่าดีนะครับนะก็เอาละนะก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับนะเดี๋ยวก็รอคลิปให้นะครับในช่วงของวันที่16ไปจนถึงสิ้นเดือนอีกทีนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตเก้าฮินดูตลอดสวัสดีครับ